ไม่ต้อง เห็นป่ะ ออกเลยหมุนให้ออกหมุนให้ออก หมุนขึ้นนะถูกแล้วหมุนขึ้นอ่ะนั่นแหละ เฮ้ยแรงเยอะนี่หว่า
ไม่ใช่ครับเทคนิคดี
โอเค ดึงออกมา ดึงออกมาได้ไหม ค่อยๆแกต้องดันด้านนู้นก่อน ดันก้านมันน่ะเห็นป่ะมันมีก้านเอาออกมา โอเคดอกหนึ่งแล้วมีแค่นั้นใช่ไหม
คิดว่านะ
แค่นั้นเอาออกไป แล้วก็ดูที่ว่าใส่ยางเข้าไปนี่มันสนิทไหมเอามือล้วงอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรเปล่า ถ้าให้ชัวร์เอาผ้าเอาอะไรมาล้วงๆเข้าไปลึกๆมีอะไรไหม
ไม่มีนะไม่ครับ
ไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะรอลงมาน้ำมันจะไหล แป๊บนึงเอาไปล้างเอาไปล้างแล้วล้างมือแกด้วยไปหาที่ล้างที่สะอาดหน่อย
ล้างนี่
เปิดไฟแล้วล้างดูน้ำจะไหลไหม
อืม
โอเค ล้างได้แจ่มแมวมาก ไอ้เหี้ยสะดุด โอเคไป เอา ใส่ไม่ได้ถอดมาไหมอ่ะ ใส่ดีๆนะให้เอาให้สนิทนะ ยางอ่ะเอาให้สนิทเพราะแกสังเกตว่ายางเนี่ยมันจะชนขอบนี้พอดีสังเกตเห็นไหม หรือว่าไม่เห็น
ก็เห็น
ค่อยๆใส่เข้าไปค่อยๆใส่เข้าไป
นี่ใช่ไหม เนี่ย
เอาให้ไอ้ร่องเนี่ยแกต้องจับนี้เอาออกมาจับนี้ดึง
อืม
แล้วก็เอาเนี่ยใส่ไปในก้าน คือแกต้องดันก้านออกไปแบบเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ยัดยางเข้าไปดันก้านไปทางซ้ายก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ให้รูของไอ้นั่นน่ะรูพลาสติกอ่ะให้ก้านอยู่ในรู นึกออกไหมเอาก้านยัดลงไปในรูปล่อยได้ปล่อยก้านเข้ามาดิ ปล่อยก้านเข้ามาแล้วก็ใส่ น่ะเข้าไปในรูก้านน่ะ แสดงว่าแกไม่เข้าใจ เข้าแล้วก็หมุนเข้าไป
คือ
แน่ใจว่าเข้าแล้วนะ
โอเค
หมุนเข้าไปให้แน่นสนิท
คือไม่รู้เฉยไงตอนแรก ตอนนี้รู้แล้วจะเอาสนิทขนาดไหน
เอาให้แน่น อันนี้แกมีแรงแกก็ใช้ไป เออ เออยังหลวมอยู่เลยใช่ไหม
โอ้
โอ้พอ
นะ
เปิดน้ำ เปิดนิดๆก่อนเดี๋ยวดูสังเกตด้วยนะว่าน้ำไหลออกจากท่อไหมครับด้านหลัง เปิด เลยแรงนิดนึง ถ้าไหลแล้วบอกนะฮะ
มีไหมแรงไหม
แรงอีก
หมดแล้วครับ
หมดแล้วก็พอ เห็นไหมไม่ออกแล้ว นะ
แต่ว่าลมยึดแน่นไหม แน่นอยู่แล้วแหละ
เห็นไหมเดี๋ยวใส่ให้น้ำ ได้เริ่มระดับ
ปิดแล้วเอาใส่ว่าน้ำ
พอปิดน้ำ
พอได้ไหม
แล้วก็ไปใส่ด้านนู้นไว้เดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้พอแกมาด้านหลังก่อนสวมท่อน้ำทิ้งเข้าไป เลย
ถ้าเราปล่อยน้ำออกมันก็เข้าเหมือนเดิมนะใช่ไหม
เข้าไปเอาแล้วตอนใส่น้ำล่ะ มันก็ลอยออกมาอยู่ดีแหละใช่ไหม
เออ อืม
เออมันมีค่าเท่ากันแหละ
แล้วก็เปลี่ยนจานแบบไม่ต้องมีลูกกลิ้งเลยนะ
เออก็นั่นไงก็ที่บอกไง
โอเคนะ ต้องถามผู้ดูแลก่อนว่าโอเคเปลี่ยนจานแบบไม่ต้องมีลูกกลิ้งมันจะได้ไม่ต้องมีภาระ
เปิดก็ไม่ได้นะ